นี่ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับเกม ฟรีไฟ กับช่องKORN ฟรีสไตล์เช่นเคยเลยนะครับผม สำหรับเกม freefire ช่วงนี้นะครับผมก็มีอะไร
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
มาแจกมากมายครับทั้งบัตรเปลี่ยนชื่อทั้งบัตรสร้างห้องนะครับใครนะครับที่ยังไม่ไปรับนะครับผมอ่าเข้ามาที่กิจกรรมนะครับเข้ามาตรงนี้เลย แล้วก็เลือกอันที่สามนะครับผมจะเจอหน้านี้นะครับใครที่ยังไม่มารับนะครับผมทั้งมีบัตร โกบัตรเพชรบัตร สุ่มปืนนะครับผมอ่าหรือบัตร Lucky Royale ก็มีนะครับผมแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อบัตรสร้างห้องนะครับผม อ่าก็เยอะมากมายนะครับช่วงนี้ครับถึงยี่สิบหกตุลานะครับผม ก็มารับกันได้อยู่นะครับผม แค่มาตอบคำถามในนี้นะครับ อ่าก็กดเข้ามาดูเลยนะครับว่า ตอบคำถามนี้ยากหรือเปล่านะครับสำหรับคำถามวันนี้นะครับผมถ้าน้องๆเช็คเข้าเช็คอินก็ได้สองคะแนนนะครับผมแล้วก็มาตอบคำถามอีกหนึ่งคะแนนนะครับผมก็เข้ามารับได้เลยนะครับผมอ่า ตรงตอบคำถามก็กดเข้าตอบคำถามนะครับ อ่าอันนี้ผมก็ตอบไปแล้วเนาะ อ่าแค่มาบอกว่าน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่มารับก็มารับบัตรสร้างห้องบัตรเปลี่ยนชื่อบัตรโกรอยัลบัตรเพชรมีหมดเลยนะครับผมอ่า ที่เขามีกิจกรรมแจกเนาะถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะใครที่ยังไม่รู้ก็มารับกันได้เนาะ สำหรับวันนี้นะครับ ช่องผมก็จะมาสอนสร้างห้อง หก วี หก นะครับผมอ่าแต่ก่อนก็มี สี่ วี สี่ เนาะอันนี้มันก็สร้างได้ทั้ง หก วี หก ครับผม ใครที่จะไปวอลแคนนะครับผมอ่าไปดวลแคนกันนะครับผมที่อยากเล่นเยอะๆนะครับผม หลายๆคนนะครับผมอันนี้ก็เล่นได้ทั้งหมด สิบสองคนนะครับผม แล้วก็อยู่ฝั่งละหกนะครับผมว่าสร้างยังไงนะผมใครที่ยังไม่รู้นะผมก็มาดูที่คลิปผมได้เนาะถ้าใครที่รู้แล้วนะผมก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูในคลิปผมนะครับผมอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูเลยครับ ไปเลย ก็ เข้ามาเลือกที่โหมดนะครับผม เลือกไปที่ตรงนี้นะผม เป็นรูปสี่เหลี่ยมๆตรงข้างฟรีสไตล์นี้เนาะที่ผมวงไว้เลยนะครับ อ่าสำหรับสร้าง หก วี หก นะผมจะใช้ได้เฉพาะบัตรสีเหลืองเท่านั้นนะครับนี่ครับบัตรสีเหลืองตัวนี้เนาะบัตรสีฟ้าบัตรอะไรสร้างยังไม่ได้เนาะ อ่า แล้วก็กดสร้างห้องไปเลยครับ ถ้ากดสร้างห้องแล้วนะผมเราเข้ามาสู่หน้านี้เนาะถ้าใครอยาก ไปดวลแคนก็ มาสร้างกันได้เลยนะครับอ่าให้เราเลือกไว้ที่โหมด สี่ วี สี่ นะครับผมอ่า เลือกไว้ที่โหมด สี่ วี สี่ นะครับ อ่าถ้าเลือกโหมด สี่ วี สี่ แล้วนะครับมันจะมี ขึ้นขึ้นว่าโซโล่มีคู่มีทีมแล้วก็ หก วี หก นะครับผมอ่า ให้เราเลือกมา หก วี หก นะครับผมที่จะเล่น ฝั่งละหกคนนะครับ หรือน้องๆจะอยู่ฝั่งละกี่คนก็ได้นะแต่มันจำกัดที่ฝั่งละหกคนนะครับผมอ่าถ้าน้องๆไม่อยากให้ใครมาเล่นด้วยนะครับน้องๆก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับผมที่น้องๆจำได้นะครับใส่สักหกตัวก็ได้นะครับ อ่าใส่เข้าไปเลย อ่า สำหรับหน้านี้นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับแล้วก็แผนที่นะครับ มันก็จะมีสามแผนที่นะครับน้องๆเลือกเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามาที่เกมครับผมอ่า มันจะให้มาเรามาตั้งรอบแล้วก็เงินเริ่มต้นแล้วก็จำกัด ไม่จำกัดกระสุนครับ ที่ใช้ไอวอลไม่จำกัดนะครับผมอ่า รอบเราก็ตั้งอยากเล่นเยอะเราก็ตั้งไปที่สิบสามรอบนะครับ แล้วก็เงินเริ่มต้นแล้วครับก็ไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับผม อ่า ปรับไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าใครนะครับที่อยากเล่นแบบไอวอลไม่จำกัด ก็มาเลือกที่หมวดจำกัดกระสุนนะครับผมแล้วก็ติ๊กมาฝั่งที่ไม่ใช่กันเลยนะครับ อ่า ก็ประมาณแค่นี้นะครับผมแล้วก็น้องๆก็กดยืนยันไปเลยนะครับสำหรับ วิธีสร้างห้องนะครับผมอ่า ถ้าน้องๆจะเปลี่ยนอะไรก็ กลับมาเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็กดยืนยันไปเลยครับถ้าน้องๆว่าโอเคแล้วปรับแค่นี้พอนะครับผมอ่า สร้างหนึ่งครั้งนะครับจะเสียบัตรหนึ่งใบนะผมถ้ากดตกลงไปแล้วจะเสียบัตรไปโดยทันทีนะครับยกเลิกไม่ได้นะครับ อ่ะกดเข้าไปเลย อ่า ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับสำหรับช่องผมก็จะมีมาบอกประมาณนี้นะครับผมสำหรับ หก วี หก นะครับผมอ่าสำหรับใครที่อยากดวลแคนอยาก ดวลกันเยอะๆนะครับผมก็ เอาไปใช้กันได้เลยนะครับอ่าถ้าน้องๆสนสงสัยตรงไหนหรือยังไม่รู้อะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมได้นะครับผม สำหรับช่องผมก็จะมีประมาณนี้ครับเจอกันในคลิปหน้าผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับ
Not the mama the bitch.